สวัสดียามเช้าค่ะทุกท่าน สบายดีไหมคะเช้านี้ ได้พบกับเสียงธรรมชาติเสียงนก เสียงกระรอก ไหมคะ กล้วยไม้เช้าๆค่ะ มีดอกเล็กน้อย แต่ก็สวยงามนะคะ ดื่มกาแฟอีกแล้วค่ะเช้าๆเพื่อความสดชื่น ไม่มีอะไรทำก็เดินชมรอบๆบ้าน ใบจำปี ใบจำปาก็ร่วงก็ต้องกวาด คุยแบบเรื่อยๆ วันนี้ไม่ได้เน้นสาระอะไรมากมายนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องพูดเรื่องเครียดทุกวัน ต้องรดน้ำ ต้องรดน้ำต้นไม้แล้วล่ะค่ะ เสียงน้องหมา <laughs> ดื่มกาแฟกันนะคะ แล้วก็ไปหาที่นั่งกัน ได้ยินเสียงกระรอกไหมคะ อ่า เช้าแล้วค่ะ ดื่มกาแฟง่ายๆค่ะ โอ้ กาแฟร้อนดีจังเลย เช้านี้สายๆออกตลาดไปดูอะไรเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องพูดอะไรที่มันเครียดๆเช้าๆ ไม่มีเสียงรถหน้าบ้านเงียบดี ได้ยินเสียงกระรอกด้วยกันไหมคะ อืม ชื่นใจ พาถ้วยกาแฟเดินด้วยดีกว่า นะ น้องหมา <laughs> เฝ้าหน้าบ้าน เสียงนก มาฟังเสียงนกด้วยกัน ตื่นเช้าขึ้นมาอย่าทะเลาะกับใคร ให้นึกแต่สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่อารมณ์ดีนะคะ อย่าไปคิดถึงเรื่องที่ไม่ดี คิดแต่เรื่องที่ดีๆ คิดถึงคนที่ดีๆ กาแฟค่ะ มีอะไรมั่งในดอกไม้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ อย่าเบื่อหน่ายกับชีวิต มองภาพอะไรที่เรียบง่าย ภาพที่เราหาได้ง่ายๆ เราอย่าไปคิดอะไรที่มันใหญ่โตเกินตัว รักตัวเองในลักษณะที่ถูกต้อง รักตัวเองในลักษณะที่รู้จักผิดรู้จักถูก ไม่ใช่รักตัวเองเข้าข้างตัวเองในด้านที่ผิดนะคะ รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันทุกท่านค่ะ